อันนี้เป็นร้านแรกนะคะข้าวห่อใบบัวข้าวห่อใบบัวอัมพวาเขาใช้ใบบัวจริงๆในการห่อนะแล้วก็จะบอกว่าเครื่องเขาอะเยอะมากแล้วน่าทานมากเลย คุกลับแลค่ะคือมันเป็นแบบเหมือนมีคุกปกติหรือว่าเป็นยังไงอะคะ
มันเป็นคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยค่ะ แต่ว่าจะใช้หมี่แทน มันเป็นของประจำภาคของอุตรดิตถ์ของอำเภอลับแลค่ะ
อ๋อ นี่อันนี้มีอินทผลัมนะคะ เมย์ก็พาเดินดูว่ามีอะไรบ้างก็จะมีหลายพัน อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะ ชิ้นละ10 บาทนะเขียวหวานสถานฟ้า มีแบบทั้งราดข้าวได้หรือว่าจะเป็นแบบ สั่งเป็นกับก็ได้ ก็จะมีถั่วแปะปากหม้อ แล้วก็จะเป็นแบบเหมือนแบบข้าวเกรียบปากหม้อแต่ว่าเป็นไส้ผัก นี่ร้านนี้ดูน่ากินมากร้านขนมตะโก้มนกะทิเขาบอกว่าอันนี้จากตลาดน้ำวัดลำพญา ปกติก็คือเสาร์อาทิตย์ขายที่ตลาดน้ำวัดลำพญา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะร้านประจำอยู่ที่นั่นเลย
เป็นแบบว่าขนมไทย มีไข่ปลา มีเปี๊ยะ มีอะไรหลายอย่างอ่ะ นี่แล้วก็ ฝอยทองเม็ด